NEO GAMING Channel กำลังหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำเออมันกรอบไปเลย อืม สวัสดีครับ ผมขอแนะนำให้รู้จักครับ LawaBux ร้านที่โคตรเยี่ยม มีบริการเติม Robux ให้เลือกสรรมากมาย และกด game pass เกมต่างๆ หากท่านสนใจก็กดลิงก์ใต้ล่างสิครับรออะไร เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะทำไมเซิร์ฟเวอร์มันเขียนผิดหรือเปล่าวะ <laughs> กราฟิก ฮัลโหล โอเคครับ ก็ King Legacy มีอัปเดตใหม่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอัปเดตอะไร สี่จุดห้า นะครับ เออ เรียกได้ว่าผมมาอัปเดตทันพอดีเลยนะคุณผู้ชม นี่ แล้วมันเขาบอกว่าเขาอัปเดตเพิ่มเผ่าเข้ามานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง อู้ว้าวเขาเปลี่ยนหน้า ยู ไอ ใหม่ด้วยนะครับ นี่เลยก็สวยว่ะ เหมือนเกมแบบ เหมือนเกมแบบว่าแบบ <laughs> เขาเรียกว่าอะไร อาร์ พี จี หรือเปล่า แบบแบบออกไปแนวแบบฟาร์มเวลอะไรวันนี้นะครับ เออ ดูแบบเหมือนแบบ เออ ดูดีอ่ะ เออ มันดูดีอยู่เหมือนกัน แล้วนี่คืออะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ นี่เหมือนจะเป็นแลนด์มาร์กนะครับ เหมือนเป็นจุดอะไรมานี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตดูเรื่องของเอ่อเอาเอสซีออกก่อนแล้วกันนะ เผื่อมันบังเรื่องของเผ่า โอเคเอาออกไปเลยนะครับ นี่เลย โอเคอะไหนเผ่ากูเนี่ย <laughs> ไหนเผ่ากูเนี่ย เผ่านี่สะเผ่าอยู่ไหน อะไรมีงอกมาตรงนี้ด้วยครับเนี่ยเออคืออะไรวะเนี่ย โอเคครับ ก็นี่เป็นการอัปเดตใหม่นะครับของ King Legacy เป็น สี่จุดห้า นะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่โลกสองกันนะครับ แล้วมาดูว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนไอหัวไอนี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่บังเรื่องของเผ่าเนาะ โอเคมาโอเค <laughs> ว้าวว้าวนี่นะครับผมมีเผ่าด้วย อันนี้คือเผ่าอะไรวะเนี่ย เผ่ามิงหรือเปล่าวะทำไมมันมีหูแบบนี้ด้วยคุณผู้ชม น่าจะเป็นเผ่ามิงนะครับหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่อัปเดตกันดีกว่านะคุณผู้ชมว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่เลยนะครับเขาโพสต์เนี่ยตอนโอ้โหบ่ายสามเลยนะครับ ผมมาตอนบ่ายสามพอดีเลยนะครับ ตอนนี้อัปเดต สี่จุดห้าจุดศูนย์ นะครับผมก็คือ Revamp Bomb วี หนึ่ง นะครับ Gravity วี หนึ่ง Electro วี หนึ่ง นะครับ Venom วี หนึ่ง วี สอง Water Style Spin แล้วก็ Starter Melee Combat นะครับผม Nerf เนี่ยนะครับ nerf ก็คือปรับลงนะครับ ก็คือ Phoenix นะครับ ถ้า blade damage นะครับ เออ คือ blade damage เหรอวะ Phoenix blade damage นะครับ แล้วก็เลือดบอสนะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ในโลกแรกนะคุณผู้ชมนะครับผม แล้วก็ Ghost Ship เลือดจาก เจ็ดจุดห้า ล้านเนี่ยนะครับ เป็น สาม ล้านเองนะคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ Hydra นะครับ เลือดของ Hydra นะคุณผู้ชมนะครับผมหนึ่งนะครับ ก็คือ สองจุดห้า เนี่ยเป็น สอง ล้านนะครับ แล้วก็เฟสสองเนี่ยจาก ห้า ล้านเป็น สาม ล้านเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าปรับลงให้มันแบบว่าตีง่ายขึ้นนะครับ เออ อันนี้ก็คือดีมากนะครับ เพราะว่าการตีบอสใน King Legacy คือตายห่าเยอะมากเลยนะครับ พูดตรงคือแบบตายบ่อยมากนะครับท่านผู้ชม บอสยังโหดเลยคุณผู้ชม และอันนี้ที่ buff ขึ้นนะครับก็จะเป็นลองลองอะไรวะเนี่ย Long Glaive อันนี้น่าจะเป็นดาบนะคุณผู้ชมอันนี้เพิ่ม damage นะครับแล้วก็ Nightblade ก็คือดาบดำของโยรุนะครับถ้า skill Z เนี่ยนะครับเพิ่ม damage ขึ้นนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับ Quake Awake นะครับ damage เพิ่มนะครับอันนี้เป็น Awake นะคุณผู้ชมนะครับไอของ Nightblade นะ skill Z เป็นแบบ Awake นะครับเพิ่ม damage เนาะโอเคนะครับส่วนพวกนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับเราจะไปดูที่อัปเดตเลยดีกว่านะคุณผู้ชมน่าจะดูดีกว่าเยอะเลยนะครับโอเคนะครับเอ้ยอะไรเนี่ยเขาบอกว่า Food Restore every หนึ่ง hour เปลี่ยนเป็นสามชั่วโมงหน้านี้นี่น่าจะเป็นเหมือนการเติม Robux นะครับเหมือนจะได้ของเพิ่มนะครับสมมุติว่าเราเติมหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบเก้า Robux เนี่ยนะครับจากที่ได้เป็นห้าเนี่ยนะครับได้เป็นยี่สิบห้าเลยนั่นเองนะคุณผู้ชมนะครับผมมันจะเป็นการแบบเพิ่มนะครับเหมือนเป็นการเพิ่มนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นการเติม Robux แบบว่า เออ money นะครับเติมห้าสิบ Robux เนี่ยนะครับจะได้เป็น สองหมื่นห้าพัน นะครับตอนแรกตอนนี้เพิ่มเป็น หนึ่งแสนแล้วนะคุณผู้ชมก็คือใครเติมของใน King Legacy เนี่ยคือจะคุ้มมากขึ้นนะครับเพราะว่าปรับระดับให้มันเพิ่มมากขึ้นนี่เองนะครับอันนี้คือดีมากนะครับอันนี้คือดีดีจริงเพราะว่าเพิ่มมาน่าจะโอ้โหหลายเท่าเลยแหละนะเพิ่มมาหลายเท่าเลยนะครับหลังจากจากตอนแรกที่เติมไปมันไม่ค่อยคุ้มตอนนี้คือเติมไปแล้วคุ้มอยู่นะคุณผู้ชม แล้วก็ system นะครับไอ้ระบบพวกนี้ก็โอ้โหเยอะมากเลยนะครับอันนี้ไม่ขออ่านแล้วกันเนาะคุณผู้ชมมันเยอะจริงๆนะครับอันนี้เอาไปดูเองดีกว่านะโคตรเยอะเลยนะครับเป็นการปรับ revamp ปรับใหม่ revamp add อะไรเพิ่มเข้ามาประมาณนี้นะครับไม่ค่อยมีอะไรมากนะคุณผู้ชมโอเคนะครับมาที่ตรงนี้ดีกว่านะคุณผู้ชมนะครับ race นะคุณผู้ชมนะครับ จะมีเผ่า Human นะครับแล้วก็เผ่า Mink นะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็เผ่า Sky เผ่า Fish นั่นเองนะครับโอเคสี่เผ่านะคุณผู้ชมนะครับก็อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับคือ วี หนึ่ง ของเผ่า Human สามารถที่จะ teleport ได้นะครับเออนะครับผมแล้วก็ วี สอง เนี่ยนะครับเอ้ยแล้วก็ วี หนึ่ง ของเผ่า Mink นี่นะครับสามารถที่จะ boost เป็นเรื่องของการวิ่งได้นะคุณผู้ชมนะครับผมโดนเองนะคุณผู้ชมแล้วก็เผ่า Sky นะครับเผ่า Sky คือกระโดดสูงนะครับประมาณนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็เผ่าปลาเนี่ยนะครับหรือว่าเผ่า Fishman ก็คือว่ายน้ำแล้วไม่โดน damage แล้วก็ว่ายน้ำเร็วนะคุณผู้ชมน่าจะมานี้นะครับแล้วก็อะไรอ่ะเคลียร์เอ่อ see through underwater clearing นะครับเหมือนจะดำน้ำไปแล้วมันแบบว่าสว่างอะไรมานี้นะครับก็ new สามสิบสาม material นะครับอันนี้เนี่ยเป็น texture ของในเกมนะครับแล้วก็ new blacksmith โอเค แล้วก็มีที่อัปเกรดเอ่อซอสด้วยนะครับ อันนี้เป็นเอ่อ current cap หนึ่งก็คือบวกหนึ่งนี่เองนะครับผม มีกอใหม่นะครับ แล้วก็มี quest ใหม่นะครับ แล้วก็เลเวลตันอยู่ที่ สามพันแปดร้อย นี่เองนะครับ แล้วก็ add เรื่องของเอ่อ process นะครับของเจ้าเผ่าขึ้นมานะคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ Electro Processing นะ Procession นะครับผม แล้วก็ Dragon Claw เออนะครับ แล้วก็ Diary Quest นะครับผม แล้วก็ Event Santa Factory นะครับผม เพิ่มเป็นดาบ limited เข้ามานะคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ Accessory Limited นะครับ แล้วก็ Candy นั่นเองนะครับ เอาไว้สุ่มผลได้นะคุณผู้ชม เรามาดูตรงนี้กันดีกว่านะครับ นี่เลยนี่ไงเราเราปรับเขาปรับขึ้นแล้วนะคุณผู้ชมนี่นะครับ ก็คือใครเติมสมัยก่อนเนี่ยคือจะไม่คุ้มแล้วตอนนี้คือเติมแล้วคุ้มแล้วนะ เออคือเติมแล้วคุ้มแล้วนะคุณผู้ชมเพราะว่ามัน อ่าเพิ่มเรื่องของของที่เราเติมไปเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นนะครับก็คือเขาเพิ่มระดับให้เวลาเราเติมเนี่ยมันคุ้มมากขึ้นอะไรมานี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับมีที่สุ่มเป็นเลสรีโลขึ้นมานะครับเป็นที่สุ่มสำหรับเออการเปลี่ยนเผ่าหรือว่าย้ายเผ่าเองนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีกดเป็นของขวัญให้เพื่อนได้ด้วยว้าว โอเคนะครับก็จะมานี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปเกาะใหม่ดีกว่านะครับนี่แหละเขาเปลี่ยนเป็นหน้าแบบนี้ใหม่คือผมชอบนะมันดูเหมือนเป็นเกมแบบ เออมันเหมือนเป็นเกมแบบ อาร์ พี จี ไหมผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะผมไม่ค่อยได้เล่นนะแต่คือมันเหมือนมอนฮันไหมเออไม่น่าจะน่าจะไม่รู้อ่ะคุณผู้ชมมันเหมือนจะพูดออกมันก็ไม่ออกนะเออใครว่ามันเหมือนแบบเกมแบบฟาร์มวิลในแบบ PlayStation ก็บอกมาแล้วกันนะครับเออพี่ก็ว่ามันก็เหมือนอยู่นะมันดูแบบดีดูดีอยู่กันนะคุณผู้ชมแต่ว่าเหมือนการที่เขาปรับในครั้งนี้นะครับผมว่าน่าจะแบบดีต่อ King Legacy มากๆเลยนะครับแต่ยกเว้นเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีสำหรับ King Legacy เท่าไหร่นะครับนั่นคือเรื่องโปรนี่เองนะครับเพราะว่าโปรมันค่อนข้างที่จะเยอะนะคุณผู้ชมเกาะใหม่น่าจะเป็นเกาะข้างหน้าหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมเลเวลตันแล้วนะครับแล้วเขาบอกให้เราไปเกาะข้างหน้าคือเป็นเออ location ที่เราต้องไปนะครับในครั้งต่อไปก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกาะข้างหน้านี้นะครับจะเป็นเกาะอะไรนะคุณอุ้ยเกาะก็อยู่ไกลเหมือนกันนะครับเนี่ยเกาะโคตรไกลเลย <laughs> เกาะไกลจัดๆนะครับผมห้าร้อยกิโลเมตรโอเคห้าร้อยเมตรหรือเปล่า เหมือนจะเป็นเกาะนี้นะคุณผู้ชมนี่ไงเกาะใหม่จริงๆด้วยนะครับเกาะชื่อว่าฟอเล่ ฟอริโอเล่เหรอฟอริโอเล่เหรอโอเคเกาะนี้นะครับนี่เลยนะครับมี set spawn เดี๋ยวผมขอเซตแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนี่เลยนะครับโอเคเกาะนี้เอ่อมีอะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ยเอ่อมีที่ฟาร์ม เอ็น พี ซี นะครับเลเวลสามพันหกนะครับตัวนี้มัน ในดันหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็นี่นะครับ for for r i o l e Fighting Fighter โอเคอาจารย์ผิดนะครับเพราะว่าไม่รู้มันอ่านว่าอะไรจริงๆนะครับมันเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรนี่แหละนะคุณผู้ชมเอ้ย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 มันวิ่งตามกูขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย King Legacy นานโอ้โหมันวิ่งตามกูอย่างแรงไอ้เฮียตีโคตรแรงเลยอู้ไม่ได้แล้ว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 ไอ้มันกดหาคีย์ตัวอะไรวะเนี่ยโอเคได้แล้วมาเดี๋ยวผมลองตีดูดีกว่านะคุณผู้ชมนี่อุ้ยโอ้ my god โอ้ my god ยังตีแรงเหมือนเดิมเลยครับโอ้ my god มันตีกูเกือบตาย อุ้ยเขาเปลี่ยนอันนี้ใหม่ด้วยนะครับเป็นฮิตเวลาตีมันจะขึ้นแบบด้านซ้ายคุณผู้ชมเห็นปะนั่นเปลี่ยนใหม่นะคุณผู้ชมดูดิโคตรเท่นี่ดีกว่าครับมาคุยกับไอ้นี่เลยจัดการหกตัวไอสัตว์เอ้ยแค่จัดการหนึ่งตัวก็จะยากตายห่าแล้วแม่ง โอเคนะครับเออใครอยากสู้ก็สู้ๆแล้วกันนะครับใครจะฟาร์มเวลโอเคเดี๋ยวมาดูนี่กันนะครับข้างในเปิดฮาคีสังเกตก่อนนะผมว่ามันดูแปลกๆนิดนึงนะครับโอเคมันเป็นที่ฟาร์มเวล โอเคไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันดีกว่าตรงนี้เป็นดูเหมือนเป็นลานกว้างเหมือนจะแบบเสกบอสได้หรือเปล่าหรือว่าเป็นที่บอสอีเวนต์เกิดซานต้าอะไรบานี้หรือเปล่า เหมือนจะเป็นที่เสกบอสนะครับหรือว่าเป็นบอสอีเวนต์เกิดก็ไม่แน่ใจนะครับเราอาจจะต้องตีมอนธรรมดาเพื่อ drop เป็นที่เสกบอสมาแล้วก็มาตีนะครับแต่ไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไรนะตรงนี้น่าจะเป็นลานตีบอสนั่นแหละนะคุณผู้ชมเป็นลานกว้างขนาดนี้นะครับโอเคขอเป็นมังกือก่อนเลยละกันนะครับผมมังกือโอเคบินเลยละกันนะครับผมอ่าโอเคมีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมเออตรงนี้เป็นบอสนะครับชื่อว่าโรมิโอนะฮะใช่หรือเปล่าวะอุ้ยก่อโคตรใหญ่ก่อใหญ่จัดๆคนดู นี่ครับตรงนี้มันก็ที่รับ quest นี่หว่าหรือเปล่าวะคือตรงนี้เป็นที่รับ quest นะครับตรงนี้เป็นที่ตีบอสแล้วก็นี่เป็น ไอตัวนี้คุ้นๆเนี่ย ไอตัวนี้คุ้นๆเนี่ยเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนในเรื่อง Chainsaw Man นะคุณผู้ชมผมจำชื่อไม่ได้นะครับมันชื่อว่าอะไรนี่แหละผมก็จำไม่ได้เหมือนกันโอเคแล้วนี่เป็นตัวอะไรวะเนี่ยน่าจะเป็นตัวอะไรสักตัวนี้แหละครับมันเขียนว่าอืมนะคุณผู้ชมน่าจะแบบต้องไปทำอะไรสักอย่างสักอย่างก่อนทำไมเกาะมันดูใหญ่จังวะ แล้วก็ตอนนี้เป็นบอสที่ได้เป็นบอสเลยตัวสุดท้ายนะคุณผู้ชมนะครับชื่อว่าบอสเอ่อไซ อะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ว้าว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 ไหนๆขอลอง skill หน่อยสิ มันเป็นบอสเออน้ำแข็งหรือบอสอะไรวะเนี่ย เชี่ยไอ้สัตว์มันเป็นบอสที่มีทุก skill เลยเหมือนเป็นบอสด็อกเตอร์แบบโรงงานนรกอ่ะโอเคครับโดยรวมคร่าวๆนะครับนี่ก็เป็นเกาะใหม่นะคุณผู้ชมนะครับเกาะใหม่ของอ่า King Legacy นะครับมันเป็นที่ฟาร์มวิวใหม่นั่นแหละนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็เอ้ยไอตัวนี้ยังมีต่ออีกเหรอวะเนี่ยไอตัวนี้เลเวล สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คุณผู้ชม มันคือตัวอะไรอ่ะ โดฟามิงโก้เหรอ What โอ้ย อ๋อผมเข้าใจแล้วมันเหมือนเดสโรซ่าคุณผู้ชมมันคือเดสโรซ่าใช่ป่ะอันเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นเหมือนเดสโรซ่านะคุณผู้ชมนะครับประมาณนี้นะครับเออผมลืมดูเลยว่ะโอเคตรงนี้เหมือนจะเป็นแบบว่าที่แบบกึ่งกลางหรือเปล่า Brown Sunflower อันนี้เหมือนจะเป็นสีฮาคินะครับเอ้ยคือฮาคิเราสามารถที่จะ equip แบบนี้ได้แล้วนะคุณผู้ชมตัวนี้มีชื่อว่าลูคัสนะครับลูคัสก็จะเป็นตัวอะไรวะเนี่ยเอออะไรไม่รู้กดไม่ได้นะคุณผู้ชมไอตัวนี้มีชื่อว่าจิวนะครับจิว จิวก็ตอบโต้อะไรไม่ได้ว่ะ ตรงนี้มีที่ set spawn นะครับผมแล้วก็เออรู้สึกว่าตรงนี้เหมือนจะเป็นล็อบบี้นะครับเป็นแบบเออที่ที่แบบว่าเราแบบปลอดภัยอะไรมานี้นะคุณผู้ชมนะครับผมอ่ะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับจะมีมานี้นะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็นี่เลยไอ้นี่มันคือเหมือนจะเป็นรูปภาพนะครับแบบตึงๆกันเลยทีเดียวนะครับเออตรงนี้มี Diary Quest ด้วยเหรอตรงนี้มี Diary Quest ด้วยตรงนี้นะครับ Diary Quest เลเวล สามพันแปดร้อย กำลังยุ่งเฮ้ยหาไม่เจอสักทีเลยเจ้าพอจะช่วยข้าหาหนังสือหน่อยได้ไหมลักษณะมันแบบหนังสือโบราณไม่ก็เก่ามากๆน่าจะต้องหาในนี้แหละนะคุณผู้ชมผมว่าโอเคนะครับก็จะมีมานี้นะคุณผู้ชมนะครับแผนที่แบบธีมมันดูเป็นเดโรซ่านะคุณผู้ชมนะครับผสมกับเอ่อเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าเป็นอ่าอะไรวะ เป็นคริสต์มาสเออเป็นคริสต์มาสถึงมันจะเลยมาแล้วก็ตามนะคุณผู้ชมนะครับยังมีซานต้ามีอีเวนท์ที่เราเล่นอยู่นะคุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอดูตรงนี้ก่อนนะคุณผู้ชมเผื่อจะแบบมีเรื่องของอ่าที่เขาซุกซ่อนไว้หน่อยนะครับเผื่อมีนะครับตรงนี้เพราะว่า Blox Fruits ก็มีเหมือนกันนะครับเออถ้ามีตรงนี้ก็ดีเลยนะบอกเลยดูดิมีไหมเขาไม่ได้ใส่ไว้หรือเปล่าเนี่ยโอเคน่าจะไม่มีว่ะคุณดู โอเคนะครับก็ใครที่อยากลองเข้ามาเล่น King Legacy สี่จุดห้าจุดศูนย์ อยู่นะครับก็มาเล่นกันได้เลยนะครับแม่งเหมือน Minecraft เลยแม่งเลย มัน สี่จุดห้าจุดศูนย์ นะคุณผู้ชมโอเคครับก็สำหรับใครที่อยากเล่นก็ลองเข้ามาเล่นได้เลยนะคุณผู้ชมนะครับมีเผ่ามีอะไรให้เยอะมากๆมายเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาลงให้นะครับว่าเผ่ากับพวกนี้เนี่ยนะครับมันเป็นยังไงเราต้องทำยังไงบ้างนะคุณผู้ชมนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตทุกคนลาไปก่อนวันนี้เป็นการพาทัวร์ map สี่จุดห้าจุดศูนย์ คร่าวๆนะครับโอเคบ๊ายบายมาเล่นกันได้วันนี้บ๊ายบายจ้ะ